เฮ้ยเฮ้ยตอนนี้ช่องผมมีผู้ติดตามแค่ ยี่สิบเจ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ยังเหลือตั้ง เจ็ดสิบสองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่ยังไม่กดติดตาม ฉะนั้นแล้วฝากทุกคนเนี่ยช่วยกันกดติดตามให้ด้วยนะครับผม และอย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์ให้กับคลิปของผมด้วยเลยนั่นเอง ขอบคุณทุกคนที่ช่วยกัน support นะครับผม
ฮันแน่ อยากเติม Robux ใช่ไหมล่ะ ต้องนี่เลย FDz Shop FDz Shop ร้านรับบริการเติม Robux พร้อมทั้งยังรับบริการกด game pass ใน map ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits King Legacy และกดเพชรใน All Star ด้วย สามารถใช้บริการได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับ หลังจากที่ไม่ได้อัดคลิปมาประมาณเกือบเกือบสองอาทิตย์แล้วก็สำหรับวันนี้เนี่ยก็มาเรียบร้อยนะครับผมสำหรับผม Red DeMon นะ ก็ต้องขออภัยด้วยทุกคนนะผมคือช่วงสองอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยเป็นช่วงที่ผมสอบมหาลัยนั่นเองแล้วก็ผมเนี่ยเป็นร้อนในที่ลิ้นนะ ซึ่งตอนนี้ก็ยังหายไม่ดีนะ ก็ยังเจ็บลิ้นอยู่เวลาพูดเนี่ยมันต้องเกร็งลิ้นนะแล้วมันจะแบบ เจ็บมากๆเลย ก็อาจจะไม่ได้มาอัดคลิปอะไรมาก ก็คลิปนี้ก็คือลงคลิปเนี่ยเพื่อให้รู้ว่าผมยังไม่ได้หายไปไหน ผมยังอยู่กับช่องนะ ต้องขออภัยทุกคนด้วยเลย ถ้าเกิดว่ามี map อะไรเนี่ยที่อยากให้ผมไปอัดคลิปเนี่ยบอกกันได้เลยนะครับผมผมเนี่ยจะไปอัดคลิปให้นั่นเองนะ ก็ไม่ว่าจะเป็น map อะไรก็ตามเดี๋ยวคิดคอนเทนต์ออกเดี๋ยวไปอัดให้นะ <laughs> ก็คือตอนนี้เนี่ยก็รู้สึก sad มากๆเลยที่ทำให้ทุกคนเนี่ยแบบรอนานมากๆเลยคือไม่ได้ลงคลิปมาหลายวันมากๆเลยนะ ก็รู้สึก เสียใจนะครับผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยเดี๋ยวจะกลับมาแล้วเพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมสอบเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนั่นเองมีเวลาทำคลิปแล้ว ก็จะได้ลงคลิปบ่อยๆนะทุกคนจะพยายามลงให้ได้แบบทุกวันเลย ไม่ก็สองวันหนึ่งคลิปจะพยายามให้ได้แบบนั้นเลยแล้วอีกอย่างคือช่วงนี้เนี่ยผมว่าไม่สบายนะเพราะว่าฉีดวัคซีนอะไรอย่างงี้นะมันก็ผลข้างเคียงอะไรอย่างงี้เนาะแต่จริงๆก็ไม่หรอกผมพูดเล่น ผมไม่สบายเพราะผมนอนไม่เพียงพอมากกว่า แต่ว่าปัญหาอยู่ที่ว่าผมเจ็บลิ้นเนี่ยอย่างตอนที่ผมกำลังอัดคลิปให้ท่านผู้ชมดูอยู่นี่เนี่ยผมเกร็งลิ้นพูดนะ ถ้าเกิดว่าผมไม่เกร็งลิ้นพูดเนี่ยจะเป็นยังไงก็จะประมาณแบบ อะไรครับทุกคน <laughs> เนี่ยฟังไม่รู้เรื่องเลย <laughs> ฟังไม่รู้เรื่องเลยคือแบบมันมันเจ็บแล้วทุกคนแล้ว แต่ว่ามันต้องแบบเกร็งเพื่อพูดนะ เพื่อที่จะให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจในสิ่งที่ผมพูดคือผมเป็นร้อนในข้างในลิ้นนะทุกคนต้องขออภัยด้วยคือช่วงนี้แบบกินข้าวกินอะไรก็ค่อนข้างที่จะลำบากนะค่อนข้างที่จะเจ็บปวดรวดร้าวไปถึงทรวงในเลยนั่นเองนะทุกคน ก็ ไม่มีอะไรมากนะ ผมไม่ได้มาสอนอะไรใน Build a Boat เลยอะทุกคน <laughs> ต้องขอโทษด้วยนะครับผมแต่ว่ามี map อะไรเนี่ยที่ทุกคนรู้สึกว่าถ้าช่วงนี้เนี่ยทุกคนเนี่ยหรือว่าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยกำลังเล่น map ไหนหรือว่ากำลังติด map ไหนอยู่เนี่ยแล้วอยากให้ผมเนี่ยแปะคลิป map นั้นให้นะคอมเมนต์มาเดี๋ยวผมเนี่ยจะตามเข้าไปแบบไปหาอัดคลิป map นั้นๆให้ท่านผู้ชมดูเองนะสำหรับคลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปสั้นๆแค่นี้นะทุกคน ผมพูดไม่ค่อยไหวนะ ผมเจ็บที่ลิ้นนะโอเคสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะผมไปละและเจอกันนะผมทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับผมด้วยนะผม นะฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมฝากกดแชร์คลิปไปด้วยไปให้เพื่อนๆที่รู้ว่าผมกลับมาแล้วโอเคสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับบาย